คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ คำเตือนครึ่งปีหลังนะ ตอนนี้นะเข้าสู่กลียุคของแท้นะ หมายถึงอะไร หมายถึงกลียุคเนี่ยคือยุคที่สี่เป็นยุคสุดท้ายตามคติของศาสนาฮินดูและศาสนาพราหมณ์นะ ซึ่งมันจะเป็นยุคที่มีความเสื่อมทางด้านศีลธรรม และก็ความเสื่อมทางด้านสังคมนะ เกิดขึ้นอย่างมากในยุคนี้นะ คนชั่วจะมากกว่าคนดี และเป็นยุคที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความวุ่นวาย ความเสื่อมถอยในทุกด้านนะ ซึ่งหลังจากเกิดกลียุคแล้วนะ มันจะสิ้นสุดเมื่อเหตุการณ์หายนะครั้งใหญ่เกิดขึ้น และมันจะรีเซ็ตนะ นำไปสู่การเริ่มต้นของยุคใหม่นะคะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบในมุมมองนะ คำว่ากลียุคระหว่างมุมศาสนาหรือว่าสังคมไทยตอนเนี้ย คำว่ากลียุคเนี่ยมันมักถูกนำไปใช้นะ เพื่อเปรียบเปยถึงช่วงเวลาสถานการณ์บ้านเมืองที่ตกอยู่ในสภาวะวุ่นวาย ขาดความสงบนะ แล้วก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งต่างๆในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการเมืองหรือด้านศาสนาเองก็ตาม คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ ถือว่าคุณน่ะโชคดีเข้ามาเจอกับคำเตือน คำเตือนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนนะ จากหน้าไพ่นะ เขาบอกว่ากลียุคเนี่ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ขณะนี้ เดี๋ยวมันจะถึงเวลารีเซ็ตตัวของมัน คนที่จะอยู่ในยุคนี้ได้และจะผ่านพ้นไปได้นะ โดยเฉพาะครึ่งปีหลังเนี่ย หนักหน่วงมากนะ ด้านเศรษฐกิจการงานการเงินต่างๆ คุณจะผ่านไปได้นะ ด้วยหนึ่งตัวของคุณเอง เกิดจากอะไร เกิดจากคนที่ยึดมั่นในความดี เชื่อและศรัทธา ในหนึ่งพระพุทธศาสนา สองหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า และสามเชื่อมั่นในกรรมดีหรือความดี คนที่จะอยู่ได้และผ่านไปได้ช่วงครึ่งปีหลังอะ เอ่อ Kitty มองว่าค่อนข้างหนักหน่วงเลยนะ สำหรับครึ่งปีหลัง แต่คุณจะผ่านไปได้นะ ด้วยแรงบุญ และแรงกรรมดี คนที่ผ่านอะไรมาเนี่ย หนักหนาสาหัสเนี่ย ล้มมาแล้ว เจอมาแล้วเนี่ย สิ่งเดียวที่พึ่งคุณได้ช่วยคุณได้ที่พึ่งของคุณตอนนี้ คือศาสนา หรือว่าสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นสาย ฮินดู สายพราหมณ์ สายพุทธแท้ หรือ สายฝั่งของ ทางเทพเจ้าจีน เจ้าแม่กวนอิม อะไรอย่างเงี้ย จะสามารถเยียวยาจิตใจคุณได้ เขาจะนำแสงสว่างให้คุณ ให้คุณกลับมาปฏิบัติ ให้คุณนั่งสมาธิสวดมนต์ เพื่อที่คุณจะมีสมาธิ เพื่อที่จิตคุณจะว่าง แล้วตัวคุณเองนั้นน่ะ มันจะมีสติสัมปชัญญะ คิดออก แก้ปัญหาออก เห็น เห็นแสงสว่างด้วยปัญญาญาณอย่างแท้จริง ว่าเศรษฐกิจแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ หนึ่ง ควรจะตั้งสติอย่างไร สอง รับมืออย่างไร สถานการณ์ภาพรวมนะคะ เหตุการณ์ที่เป็นอยู่นี้ไม่เจาะจงนะ ว่าเป็นด้านไหน เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะมีคน ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ อืม มันจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แต่การยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ มันก็อาจจะต้องชั่งน้ำหนัก ชั่งใจดู ว่าสิ่งนั้นที่คุณจะได้ หรือสิ่งนั้นที่เราจะได้ มันควรแก่การรับไว้ไหม เราได้ประโยชน์ แล้วมันมีอะไร ที่ต้องแลก หรือไม่ ภาพรวมนะ สถานการณ์มันจะคลี่คลาย โดยมีคน ต่างชาติ เข้ามา ช่วยแก้ไข ช่วยเจรจา ในเวที ระดับโลก แล้วมันจะเห็นความมั่นคง และเป็นปึกแผ่นมากขึ้นกว่าเดิม แปลว่า หลังจากนี้อีกสามเดือน กลียุคมันถูกการรีบูตแล้ว ข้างหลังฉากหลังคือแสงทองส่องอำไพ เชื่อว่าหลังจากนี้ จริงๆนิมิตหมายที่ดีอ่ะ มันเกิดขึ้นมาหลายวันแล้วนะ บนท้องฟ้านะ อันนี้ไม่เจาะจงพูดภาพรวมนะคะ ใครจะไปตีความก็ได้ ว่ามันเป็นเรื่องใด ถ้ามันเข้ากับชีวิตคุณ คุณก็แค่น้อมรับไป มันจะเป็นอิสระ มันจะเป็น ถูกปลดพันธนาการ มันจะได้รับชัยชนะ อยู่ตรงบริเวณ หน้าผา ตรงดินแดนสามเหลี่ยม คุณดูสิ มันจะเป็นปึกแผ่น มันจะมั่นคงกว่าเดิม มันจะได้รับอิสรภาพ มันจะได้รับการประกาศชัยชนะ และ ความอุดมสมบูรณ์ มันกำลังจะเข้ามา คลิปนี้สั้นๆแค่นี้นะ แล้วแต่นะว่าคุณจะไปตีความหมายไพ่ ที่ลงวันนี้เป็นเรื่องของส่วนบุคคลหรือเรื่องของส่วนรวม แต่จำไว้นะ คนที่จะผ่านเหตุการณ์ช่วงนี้ไปได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม ต่างๆ คือคนที่ปฏิบัติยึดมั่นอยู่ในศีลในธรรมในกรรมดี มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นแสงนำทาง เชื่อว่าคนที่มาดูคลิปนี้คงมีจำนวน ไม่เยอะหรอก ถ้าลงคลิปโชคลาภคนจะดูเยอะมาก แต่คลิปนำทางนำแสงสว่างแบบเนี้ย ไม่ค่อยแมส แต่คุณโชคดีนะ ที่คุณมาเจอ ทำต่อนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นภาพรวม หรือจะเป็นเรื่องส่วนตัว สุดท้ายแล้ว มันปลดล็อก มันได้รับอิสรภาพ มันมั่นคง มันได้รับชัยชนะ มันอยู่เย็นเป็นสุข น้อมรับเอาไปนะคะ